ว้าน้ำมัน monster rank A นี่นะหนีเร็วทุกคนทำไมจู่ๆ monster rank A ถึงมาปรากฏตัวที่นี่ได้ล่ะ
ช่วยด้วยพี่จุย
โหหวงฉางนี่นายน่ะนายจัดการเจ้านั้นได้ไม่ใช่เหรอระดับพลังของนายน่ะถึงขั้นโลหิตสังหารตอนปลายแล้วไม่ใช่หรือไงน่ะตอนที่นายสู้กับฮูลี่น่ะแล้วนายจะวิ่งหนีทำไมวะเนี่ย
ฮะ
พอดีว่าฉันน่ะใช้วิชาจงแผดเผาผสมกับจิตวิญญาณของจักรพรรดิเทพอสูรแล้วนะสิในตอนนั้นน่ะมันก็เลยช่วยเพิ่มระดับพลังวิญญาณให้ฉันชั่วคราวน่ะอีกอย่างน่ะถ้าใช้ในตอนนี้น่ะไม่ไหวหรอกนะเพราะว่าผลข้างเคียงของมันน่ะค่อนข้างรุนแรงเส้นลมปราณของฉันน่ะจะได้รับบาดเจ็บน่ะแล้วก็พลังวิญญาณของฉันในตอนนี้น่ะ ก็เหลือน้อยแล้วด้วย
อ๋อเข้าใจละอาจจะทุยที่ไหนกันเล่าหาทางทำอะไรสักอย่างเซ่
จะหนีไปไหนเอาพวกหน่อย
นี่แน่
เป็นไงมั่งทุกคนหนีรอดไหม
สภาพเหมือนรอดไม่เรา พี่เจยไม่ดูเพื่อนเลย
จินเฉินตัวแบกยังไม่มาอีกเหรอใช้เวลา10 กว่านาทีน่ะกว่าเธอจะมาถึงน่ะพวกนายน่ะอดทนไว้ก่อนนะอึบอึบ
ว้ายมันมาถึงที่แล้วอึบอึบไม่ไหวแล้วครับขี้แตกแน่เลยกูแง้มขอสวบต่อละกันแซบอีลีเดอร์ กลัวไงพี่เจยช่วยด้วย ว้า ไตตุยตุยแน่เลยพวกเรา พี่เจยมึงจะกินจูอย่าเร็วพี่เจยทำอะไรสักอย่างนี้พี่เจย
หุบปากอีเด็กดอกเราต้องใช้โอกาสนี้นี่แหละหนี
เอ๊ะแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้น่ะมันจะจ้องพวกเราอยู่นะครับ
ใจเย็นๆก่อนนะทุกคนแล้วค่อยๆถอยหนี
เพราะผมว่ามันเย็นไม่อยู่แล้วนะครับแบบนี้น่ะนี่หนูขยับขาไม่ได้เลยอ่ะพี่เจยช่วยด้วย กูแตกแน่เลย
มึงหุบปากเดี๋ยวนี้อีเด็กดอกหวงฉางทำอะไรสักอย่างเซ่หวงฉางพวกเราควรจะทำยังไงดีล่ะ
ไม่นะ ว้า
โอ้ย
ทำไมตัวกูเบากว่าเพื่อนทุกทีปลิวตลอดเลย
พวกนายเป็นใครกันนะนี่นะไม่ใช่สถานที่ที่พวกเธอจะมาวิ่งเล่นได้นะ
หา
อะไรมึงแมงมันเข้าปากแล้ว นี่มันองค์กรเกลิเดเต้แต่ที่อันตรายที่สุดก็คือหวงฉางเพราะว่าตอนนี้เขาน่ะอยากเข้าร่วมองค์กรนี่คือว่าพวกเราน่ะมาจากเขตซีน่ะเราแค่จะเข้ามาหาวัตถุดิบน่ะแต่โดนเจ้า monster นั่นไล่มาที่นี่น่ะถ้าอย่างนั้นพวกเธอน่ะก็ควรรีบไสหัวกลับไปซะแถวนี้น่ะมีแต่ monster rank A แล้วก็ A บวกอยู่กันทุกคนเป็นยังไงบ้างน่ะแล้วเจ้า monster นั่นล่ะ
จินเฉินมาแล้ว
เจ้า monster นั่นตายแล้วล่ะพี่เจ๋วมาช้า เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้ารีบไปกันเถอะรีบไปผู้ชายคนนั้นน่ะช่วยพวกเราเอาไว้เหรอถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันควรขอบคุณเขาไหม นั่นมัน เกริเดเต้ว่าไงเงียบเป็นเป่าสากกันเลยทีเดียวเป็นอะไรกันน่ะเห็นผีหรือไงหน้าหล่อๆอย่างฉันเป็นผีได้ที่ไหนกันเล่าหน้าซีดเป็นไก่ต้มกันหมด มีอะไรว่ามา คือว่า เพิ่งจะเคยเห็นฝีมือของระดับพลังขั้นแก่นมหาธาตุเป็นครั้งแรกน่ะดูสุดยอดมากเลยโคตรเก่งโคตรเทพโคตรโหดไปเลย ใช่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 เก่ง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 คุณคงจะไม่ทำร้ายพวกเราหรอกใช่ไหมคะ
ไม่อะเสียเวลาไอ้พวกมดโปรกอย่างพวกนายน่ะฉันแค่มาตามหาใครบางคนอยู่รังแกพวกระดับพลังต่ำๆมีแต่จะทำให้ฉันนี่แหละน่าสมเพช เอาละฉันขอแนะนำให้พวกเธอน่ะรีบออกจากที่นี่ซะก่อนที่คนขององค์กรจะมาเจอพวกเธอซะก่อนคืนเป็นแบบนั้นล่ะก็มีหวังโดนจับตัวไปแน่ บุคคลสูญหายฉันจับไอ้เด็กเวรนี่ได้เมื่อวานมีใครรู้จักเขาไหมถ้ารู้จักให้เดินขึ้นเหนือมายังโซนซี
หวังมู่หยาง นี่พวกเธอรู้จักหวังมู่หยางด้วยอย่างนั้นเหรอ
ไม่นะไอ้หวงฉางทำบ้าอะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนพวกเธอน่ะเราคงมีเรื่องต้องคุยกันแล้วล่ะ
ชิบหาย
เฮ้ยบอกฉันมาซะ ว่าพวกเธอน่ะรู้จักหวังมู่หยางได้ยังไงตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนแล้ว
นี่นายรู้จักเจ้านี่ด้วยเหรอ เธอทำอะไรของนายนะหวงฉางหวงฉางเฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันไหมจิ้นหมูยุ่นหมาน่ะ
พอได้แล้วหวงฉาง
ไม่จำเป็น ดูเหมือนว่าแกจะยังไม่เข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้สินะ นี่นะไม่ใช่เรื่องตลกนะโว้ย ผู้ที่หนีออกมาจากองค์กร จะต้องถูกกำจัดทั้งหมด
นี่เขาเคลื่อนย้ายพริบตาได้อย่างนั้นเหรอ และเร็วมาก
โคตรเก่งเลยอ่ะ
เก่งขนาดนี้พี่เจอจะแตกไหม
ใจเย็นก่อนสิอย่าเพิ่งหัวร้อน อยู่เงียบๆแล้วก็ฟังฉันก่อน อย่างแรกนายฆ่าฉันไม่ได้หรอก เพราะว่าฉันน่ะมีเบาะแสที่นายต้องการอยู่ อย่างที่สองฉันน่ะรู้เรื่องเกี่ยวกับองค์กรของนายแล้ว ไอ้หน้าละอ่อนนี่มันยังไม่รู้เลยซะด้วยซ้ำว่ากำลังจะสู่ขิต และไอ้สีหน้าหมาฮัสกี้นี่ทำเอาฉันอยากจะซัดหน้ามันสักที เฮ้ยถอยไปฉันน่ะไม่จำเป็นต้องขอข้อมูลจากแกหรอกเฟ้ยถอยไปซะไอ้เปียก ฉันเอาเครื่องตรวจจับมาด้วยหาเองก็ได้ไม่ง้อหรอกชี้ชะ เอ๋ อะไรกันวะเนี่ยนี่เธอสองคนก็เป็นคนขององค์กรเหมือนกันอย่างนั้นเหรอ
บ้าเอ้ยไอ้หวงฉางทั้งหมดน่ะเป็นเพราะเจ้าเบื้อหวงฉางคนเดียวเลยคือโดนจับได้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสินั่นน่ะเด็กเชียร์เบียร์ฉันเองพวกเขาน่ะไม่รวมอยู่ในเงื่อนไขการต่อรองนะ อย่างน้อยก็ยังโปรเทคเกาใช่ใช่ใช่
ว่ายังไงนะเด็กชงเบียร์เชียร์เบียร์ใครวะ มึงเป็นเสียหรือไง
ฉันบอกว่านั่นน่ะ เด็กๆของฉันเอง พวกเขาน่ะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการต่อรองของเรา
พอดีว่าฉันน่ะ ไม่จำเป็นต้องต่อรองกับแกว่ะ มัดหดหูขั้นรุนแรงจิตตกไป3 วัน
แฟลชกระแสจิต
อะไรกันเคลื่อนย้ายพริบตาอย่างนั้นหรือ
พวกเธอน่ะหลบไปอยู่ข้างทางก่อน อย่าเพิ่งลงมือทำอะไรทั้งนั้นฉันอยากจะลองสู้กับระดับพลังขั้นแก่นมหาธาตุดูสักหน่อย ป้านะหงฉางนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะใช่แล้วล่ะหงฉางคืนนายทำแบบนี้แล้วก็เย็นนี้น่ะนายไม่ได้กลับไปกินต้มหมูที่บ้านแน่ๆถ้านายชนะไม่ได้น่ะอะ พูดมากจังกลับเข้าไปอยู่ในนี้ก่อนนะ เอ้ย อยากได้ข้อมูลของเจ้าเด็กนั่นใช่ไหมล่ะ งั้นขอดูหน่อยสิว่านายน่ะจะแน่สักแค่ไหนกันจงแผดเผา
<laughs> ไม่ใช่แค่หวังมู่หยางแต่ผู้หญิงสองคนนั้นก็เป็นคนที่ฉันตามหาอยู่เหมือนกัน ส่ง3 คนนั้นมาให้ฉันซะแล้วฉันจะบอกทุกอย่างที่แกอยากรู้แต่ดูเหมือนว่าแกน่ะ จะไม่อยากพูดสินะ ถ้างั้นก็จัดให้ตามที่ขอมาวัดกันเลยหมัดจิตตกคอมโบต่อเนื่อง ประสานกับเคลื่อนย้ายพริบตา
แฟลชกระแสจิต
มุกนี้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ อะไรวะนะ ไอ้ชรีเอ้ย แม่งเอาอะไรมาใส่ลูกตากู
หมัดจิตตกความเข้มข้นสูงต่อเนื่อง
คัดลอกวิชาของฉันอย่างนั้นเหรอแต่ว่าเบาอย่างกับมดกัดเลยว่ะนึกว่าเกาหลังให้ก็นะระดับพลังของแกกับฉันน่ะมันต่างกันนี่เนอะ เฮ้ยไอ้หน้าผากโตเฮ้ยไอ้ผมยาว เฮ้ยฟังกูบ้างดิ มันเปล่าประโยชน์ต่อให้แกซัดเต็มกำลังก็เถอะ นี่แหละความต่างชั้นของพลังน่ะ
เก็บปากไว้อมเหรียญตอนตายเถอะไอ้แก
กูยังไม่แก่โว้ยปากแซบนะเราเอาคืนไปซะ ฉันบอกแกแล้วไง อีก10 วันน่ะจะเป็นวันเกิดครบรอบอายุ25 ปีของฉัน เปิดใช้ระบบทำนาย ใช้แต้มเศษ1/3ของทั้งหมดเปิดใช้เอฟเฟกต์ไล่ล่าอย่างไร้ที่สิ้นสุด
เฮ้ อายุ25 ปีและยังอยู่คนเดียว ไม่มีเมียอย่างนั้นเหรอนี่นายน่ะเป็นเกย์หรือเปล่าน่ะพวกคุณลุงสายเหลืองที่มีระบบน่ะเหรอ
ลุงสายเหลือง บังอาจแก ไอเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอนขี้เหยียดแกบังอาจบูลลี่ฉันอย่างนั้นเหรอเดี๋ยวได้รู้กันแน่ ฉันน่ะเครื่องบินส่วนแกน่ะแค่หมาวัด มันหดหูจิตตกขั้นรุนแรงผสมเอฟเฟกต์ติดตาม <laughs> ต่อให้แกใช้ท่าเคลื่อนย้ายพริบตาปัญญาอ่อนนั่นก็เปล่าประโยชน์ เพราะว่าหมัดนี้น่ะจะตามติดแกไปทุกที่จนสุดขอบล่าฟ้าเหวเลยวิชากูโคตรโกงโคตรเก่งโคตรดีโคตรเทพ มันเอาอะไรออกมาวะน่ะ ไอสัตว์นรกเอ้ยฉันขอสาปแช่งแกให้ท้องผูกตลอด10 ปี 10 ชาติไอสารเลวชาติชั่ว เงียก
ร้ายกาจหูลี่ระดับพลังไม่ต่างจากฉันมากนัก ถ้าฉันรับการโจมตีเมื่อกี้เข้าไปแล้วก็มีหวังหมดสภาพแบบเขาแน่ๆ เอาละ กลับเข้ามาได้
โอ้โหไอ้หมอนี่ช่างเป็นคนที่ร้ายกาจโหดเหี้ยมอำมหิตเหลือเกินใช้เพื่อนบังเกิดเกล้าเป็นโล่กำบังอย่างนั้นเหรอช่างเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนเสียจริงสารเลวและเลือดเย็นเหมือนที่เจ้านั่นพูดจริงๆเมื่อกี้นี้
วิชาแยกร่าง
แม่งเอ้ยมุกเดิมแต่กูโดนหลอกควายตลอด โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้วิชานี่อีกแล้วเหรอขี้โกงนี่หว่าเกมไม่มีมุกอื่นให้เล่นแล้วหรือไงน่ะ น่าเบื่อจริงๆ เฮ้ยน่าเสียดายที่แต้มการทำนายไม่เพียงพอในตอนนี้ ไม่อย่างนั้นล่ะก็ฉันจะใช้ระบบนี้ตามหามันซะ ระบบของฉันน่ะมีชื่อเรียกว่าการทำนายศักดิ์สิทธิ์ แต้มการทำนาย 33% ในช่วงแรกเริ่มของการต่อสู้น่ะระบบจะมอบแต้มให้กับฉัน 60 แต้ม ทุกๆการทำนายที่ถูกต้องน่ะ ระบบจะเพิ่มแต้มให้ฉัน 15 แต้ม แต่ถ้าทำนายผิดจะโดนลบไป 2 แต้ม ถ้ามีแต้มสะสมเยอะๆอยู่แล้วน่ะก็จะสามารถใช้แต้มนี้แลกเปลี่ยนวิชาพิเศษจากระบบได้การติดตามอันไร้ที่สิ้นสุด ใช้ 30 แต้ม Double Counter Attack ใช้ 30 แต้ม Triple Strike 40 แต้ม แต่ละแต้มสามารถแลกเปลี่ยนออกมาเป็นวิชาได้ ฉันน่ะมีชื่อว่าจูเกอร์ซื่อ หรือเป็นที่รู้จักกันในนามเทพเจ้าแห่งการทำนาย โด่งดังไปทั่วยิปซี มีพรสวรรค์ในเรื่องการทำนายอนาคต หลังจากที่ฉันน่ะเข้าสู่ระดับพลังขั้นแก่นมหาธาตุแล้วฉันก็ได้ปลดล็อกระบบทำนาย เหมือนกับว่าฉันน่ะได้ level up ให้ตัวเอง แต่ฉันยังไม่แน่ใจว่าทำไมกันนะตอนที่เจอกับไอ้เด็กนี่ ฉันยิ่งทำนายเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่ถูก ไม่ว่ามันจะทำอะไรก็ตามฉันเดาว่ามันจะต้องหนีในทันทีมันดันกลับอยู่ต่อแถมปากวนตีนกวนส้นตีนกูอีกต่างหากฉันเดาว่ามันเก็บหวังมู่หยางเอาไว้แต่ว่ามันดันเก็บคนขององค์กรไว้ถึง3 คน ฉันเดาว่ามันจะต้องเข้ามาจู่โจมตรงๆ แต่มันดันใช้ระเบิดแฟลตติงต้องนั่นใส่ฉัน ฉันเดาว่ามันจะต้องร่วมมือกับพรรคพวกมันดันเอาเพื่อนมาเป็นโล่เนื้อแทนซะงั้น ทำไมกันนะเกิดอะไรขึ้นมาสักกะทำไมฉันถึงไม่ได้แต้มการทำนายจากไอเด็กเปรตนี่เลยแม่งเอ้ยนี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันเจอกับคู่ต่อสู้ที่ปั่นประสาทขนาดนี้ช่างร้ายกาจยิ่งเดายิ่งผิด กูเดาข้อสอบกูยังเดาถูกมากกว่านี้อีก ไม่ได้การแล้วคืนเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วก็ชื่อเสียงและเกียรติยศของฉันอะป่นปี้เละเทะเป็นครี่แน่นอน โฟกัสกับการทำนายขั้นสุดเอาละฉันต้องกอบกู้ชื่อเสียงของฉันคืนมา ฉันเสียไป8แต้มแล้วกับการคาดเดาผิดแต่ไม่เป็นไร ฉันแค่ต้องเดาให้ถูกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ถ้าฉันเป็นไอ้หมอนั่นแล้วก็ ฉันจะหลีกเลี่ยงการต่อสู้ที่ไม่จำเป็นนี้ซะเอาละเริ่มเลยฉันขอทำนายว่าเจ้านั่นจะหลบซ่อนตัวเป็นเวลา2 นาทีและไม่โผล่ออกมา อ้าวเชี่ยเอ้ยแม่งดันโผล่มาทันทีที่กูเดา
ผิดโดนลบ2แต้ม
ไอเด็กเปรตนรกส่งมาเกิดแกจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมมึงจะเอาใช่ไหมฮะ ระบบฉันขอเปิดใช้ดาราแห่งความหวัง ไหนดูสิว่าแกจะหนีไปได้ไกลสักแค่ไหน ดาราแห่งความหวังน่ะช่วยเพิ่มอัตราความแม่นยำในการทำนายถึง 99% แต่ว่ามันมีข้อจำกัดอยู่ คือเปิดใช้ได้แค่เดือนละครั้ง เฮ้ยระบบฉันขอทำนายว่าไอ้หมอนั่นน่ะไม่มีทางส่งตัวประกันมาให้ฉันแน่
ว้าแย่ละสิ จู่โจมก็ไม่เข้าจะป้องกันก็ไม่ได้ ยอมแพ้ดีกว่าแฮะ ฉันเอาชนะนายไม่ได้หรอก เอ้า3คนนี้น่ะฉันยกให้นะ
หา ว่ายังไงนะ
ทำนายผิดคุณเสีย2แต้มและเสียความสามารถของดวงดาราแห่งความหวังไป
ไอคนเขียนมันต้องแกล้งกูแน่ๆ ไม่จริงหน้าไม่จริงหน้าหรือว่าไอ้หมอนี่มันจะเป็นนักวิเคราะห์การคาดเดาของฉันออกเป็นการคาดเดาในคาดเดาซ้อนคาดเดาแบบ Inception แล้วก็ในคาดเดาในคาดเดาอีกทีหนึ่ง ฉันต้องคิดสลับซับซ้อนมันอีกสัก10ตลบว่ามันจะคาดเดาสิ่งที่ฉันคาดเดาและคาดเดาสิ่งที่ฉันคาดเดามันจะลอบโจมตีฉันโอเคสรุปออกมาเป็นแบบนี้
ทำนายถูกแต้มบวก15แต้ม
อุ้ยเชี่ยถูกด้วยฮ่าฮ่าฮ่า โอ้โหโหยอดเยี่ยมไปเลยบอกแล้วว่าอย่ามายอมกับฉันไอเด็กนรก ระบบ แลกเปลี่ยน30แต้มแลกกับวิชา Double Counter Attack ตราบใดที่แกจู่โจมฉันละก็ ระบบ Counter Attack นี่ก็จะสวนใส่หน้าแกด้วยระดับความรุนแรง2เท่า อ้าวนี่แกน่ะยอมแพ้แล้วอย่างนั้นเหรอ มาคุยกันไหมสงสัยอะไรหรือเปล่า
ไม่อะ เห็นอยู่ชัดๆนี่นะว่าฉันน่ะสู้นายไม่ได้หรอก ระดับพลังขั้นแก่นมหาธาตุน่ะ มันสูงเกินกว่าที่ฉันน่ะจะเอาชนะได้
ไม่ยอมรับซะด้วยว่าตัวเองคิดจะลอบโจมตีฉันทีเผลอ แต่ในเมื่อระบบบวกแต้มให้กับฉัน15แต้ม แสดงว่าแกคิดจะลอบโจมตีฉันจริงๆฮ่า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 กูขอสวมวิญญาณเป็นเอโดงาวะโคนันคุงสักตอน <laughs> เป็นไปดังกลอุบายใช่แล้ว ถ้าฉันจ้องมันไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วก็มันจะหาโอกาสไหนมาลอบโจมตีฉันได้ล่ะ <laughs> ฉลาดจริงๆเลยกู โธ่เอ้ยไออ่อนเอ้ยสมองของแกน่ะยังเป็นอะมีบ้าอยู่เลย ฉันจะให้โอกาสแกก็แล้วกันนะ ด้วยการทำเป็นลดการ์ดลง ไม่ว่าอย่างไงระบบพลังของฉันน่ะก็ counter attack ให้เองอยู่ดีทันทีที่แกจู่โจมฉันน่ะ ทักษะนี้น่ะเรียกว่าอะทุทุทุยอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนี่แหละกูจำไม่ได้แล้วช่างแม่ง เอาละได้เวลาหลอกล่อมันด้วยการทำหน้า finale อ้อนตีแล้ว อ้าวเข้ามาเลยขอเน้นๆที่หน้านะสักเมีย
คือว่าทำหน้าอะไรของนายน่ะ สีหน้าทุเรศเป็นบ้า อย่างกับโดนไม้เขี่ยรูตูดอยู่น่ะ
ไอ้ดีพร่ามบ้าอะไรของมันอยู่นะ รีบจู่โจมฉันสักทีสิเร็ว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  ขอร้องละเร็วเข้าเร็วเข้ากูขอเหอะ ตราบใดที่แกเป็นคนลงมือเองน่ะระบบก็จะตอบสนองทันที เมื่อกี้น่ะฉันใส่ทักษะนี้เอาไว้แล้วถ้าแกโดนสวนด้วย counter attack นี่แล้วก็มีหวังได้บินขึ้นสวรรค์ในทันทีแน่
จงแผดเผา เปลวเพลิงแห่งการดับสูญอภิมหาโคตรไฟยักษ์พลังทำลายล้างระดับภัยพิบัติเทพสงครามลาปกรณ์หรสพ14ภพชาติ
ไม่จริงนะเทพเจ้าแห่งการทำนายอย่างฉันคาดเดาถูกแต่เดาถูกแค่จุดเริ่มต้นแต่เดาผลลัพธ์ปลายทางไม่เคยถูกเลยโว้ย มันดักซุ่มตุยหลังกูนี่หว่าแถมยังไม่ได้ทำเองด้วยไม่เข้าเงื่อนไขอะโถ
ว้าวแม่สาวไฟไหม้เธอนี่มันสุดยอดจริงๆนี่น่ะเหรอพลังทำลายล้างของขั้นแก่นมหาธาตุน่ะคือว่าฉันใส่สุดเลยนะในการโจมตีนี้น่ะแถมยังใช้พลังของระบบเข้าช่วยด้วย ดูเหมือนว่าจะสลบไปแล้วล่ะทำยังไงกับเขาต่อดีล่ะจับตัวไป
นี่มันหมายความว่ายังไงน่ะคิดจะจับฉันเป็นนักโทษอย่างนั้นเหรอเฮ้ย อะไรกันไร้เดียงสาจริงๆพวกแกเนี่ย <laughs> อย่ามาเสียใจทีหลังล่ะแกน่ะพลาดแล้วล่ะที่ไม่ฆ่าฉันในตอนที่มีโอกาสนะ
นายนั่งนิ่งๆเถอะพวกเราน่ะมีคำถามจะถามนาย
อย่าฝันเลยว่าฉันจะเปิดโอกาสให้พวกแกลอบมาตุยหลังฉันอีกต่อไปน่ะเฮ้อมีคำถามมาถามฉันอย่างนั้นเหรอรู้จักที่ต่ำที่สูงซะมั่งนะคิดว่าใครถือไพ่เหนือกว่าล่ะ
ฉันขอเตือนไว้ก่อนนะ ฉันน่ะได้ฝังระเบิดเอาไว้ในตัวของแกแล้ว ถ้าฉันสั่งจุดระเบิดเมื่อไหร่แล้วก็ตัวของแกน่ะก็จะเละเป็นชิ้นๆเลยล่ะ
หาว่ายังไงนะ
<laughs> ขู่ฉันอย่างนั้นเหรอเอาสิถ้าแกฆ่าฉันได้ล่ะก็ตำแหน่งของพวกแกน่ะก็จะถูกเปิดเผยแล้วจากนั้นล่ะก็ไม่สำคัญหรอกว่าจะเปิดเผยตำแหน่งหรือไม่น่ะสถานที่นี้น่ะไม่ใช่ฐานทัพหลักของเราตั้งแต่แรกแล้วนอกจากนั้น ฉันได้ปลูกถ่ายไวรัสไว้ในลำไส้ของแกด้วย ถึงระดับพลังของฉันจะไม่สูงเท่าแก แต่มันก็เพียงพอแล้วล่ะที่จะทรมานแกได้น่ะเอาละจงบีบรัดโอ้ยอ๋อ โอเคคลี่หักในแล้ว พอเธอะ <laughs> แกน่ะอยากจะให้สหายบังเกิดเกล้าของแกน่ะมาเจอศพของแกไหมล่ะศพที่คลี่แตกเลี่ยราดเพราะรูทวารของแกโดนตุ๋ยน่ะ <laughs> แกมันช่างร้ายกาจและโหดเหี้ยม และก็ระดับความปวดคลี่ของแกในตอนนี้น่ะจาก1 เต็ม 10น่ะตอนนี้น่ะฉันปรับไว้แค่3เท่านั้นให้ฉันเพิ่มระดับไหมล่ะ อย่าได้โปรดไม่เอาแล้วอย่าทำแบบนั้น ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ยอมคลายความลับของแกออกมาซะบอกมา พอปวดคลี่ก็เลยต้องยอม ก็ได้ที่พวกแกอยากรู้ก็คือ พวกเธอสองคนน่ะทำได้ดีมาก วิชาของพวกเธอน่ะช่างน่ารังเกียจและอำมหิตสิ้นดี เฮ้ยก่อนที่แกจะว่าพวกฉันน่ะหัดตักน้ำใส่กะโหลกแล้วก็ชะโงกหน้าดูวิชาของตัวเองก่อนไหมไอ้เวรจะว่าไปแล้วนายออกมาได้ยังไงน่ะกลับเข้าไปเลยไป โอ้ลืมไปเลยแฮะนายต้องอยู่ข้างนอกสิจะได้สั่งให้เจ้านั่นน่ะปวดคลี่ได้ทุกเมื่อโทษทีนะพอดีว่า ฉันลืมเรื่องนี้ไปเลยน่ะ ถ้าหมอนั่นไม่มีพิษภัยแล้วก็นายค่อยมุดกลับเข้าไปแล้วกันนะมึงเปิดปิดกูเป็นสวิตช์เลยเนอะ บอกฉันมาซะข้อมูลเกี่ยวกับองค์กรน่ะจุดประสงค์ของการก่อตั้งองค์กรนั่นน่ะก่อตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรกันแน่กิเลเดเต้น่ะก่อตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือมวลมนุษยชาติยังไงล่ะหลังยุคฟื้นฟูพลังเลกีน่ะ เหล่ามนุษย์ที่หลงเหลืออยู่ก็มีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆพวกเขาจึงจำเป็นต้องสร้างสุดยอดนักรบ super soldier ขึ้นมาเพื่อที่จะยกระดับเผ่าพันธุ์ของเราให้อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารอีกครั้ง แน่นอนเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายใหญ่ๆเช่นนั้นก็จำเป็นต้องมีผู้เสียสละยาอายุวัฒนะคือผลผลิตที่ถูกสร้างขึ้นมามันเป็นผลิตผลแห่งโลกมืดเป็นสารสกัดจากต่อมหมวกไตสกัดมาจากเลือดของเหล่าเด็กที่มีระดับความกลัวถึงขีดสุดตำนานกล่าวไว้ว่าสรรพคุณของมันน่ะมีความน่าพิศวงช่วยให้อ่อนเยาว์ลงได้และในบรรดาเหล่าผู้จุติก็สามารถสกัดสารเหล่านั้นออกมาจากพวกเขาได้เช่นกันซึ่งสิ่งนี้น่ะจะเร่งอัตราการวิวัฒนาการของผู้จุติสารสกัดเหล่านั้นน่ะเรียกว่าผลึกจุติโลหิต
โดยสามารถสกัดผลึกจุติสีโลหิตนี้ได้จากเหล่าคนที่มีความสิ้นหวังหรือไม่ก็ผู้จุติระดับต่างๆสกัดมาจากพวกรากหญ้าหลังจากนั้นก็เอาไปใช้บัฟเพิ่มพลังให้พวกระดับสูงทำแบบนี้วนไปต่อไปเรื่อยๆพวกผู้จุติระดับสูงก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นจนในท้ายที่สุดเราก็จะสามารถสร้างสุดยอดผู้จุติอันไร้เทียมทานขึ้นมาได้เขาน่ะจะเป็นผู้นำของยุคสมัยใหม่แล้วก็จะขับเคลื่อนเผ่าพันธุ์ของเราต่อไปยังไงล่ะ Ultimate Soldier
ฉันไม่น่าช่วยเธอเอาไว้เลยถ้าอย่างนั้นน่ะระดับของเธอน่ะอยู่ที่ 98% เธอมีโอกาสที่จะกลายเป็นผู้นำคนใหม่ เอ้า
98% แต่ริอาจจะเป็นผู้นำอย่างนั้นหรือ ช่างน่าขำให้ฟันหลุด แม้แต่ 99% น่ะก็ยังถือว่าเด็กๆตอนนี้น่ะมีอยู่ที่ 99.9% ซึ่งสูงกว่า 99% อีกเยอะและยังมีเหนือกว่า 99.99% อีกด้วย
อะไรกันนะยังมีเหนือขึ้นไปมากกว่านั้นอีกเหรองี้ไม่ใช่ว่าต้องผมร่วงหมดหัวหรอกเหรอเนี่ยถึงจะเป็นผู้นำได้น่ะนายเองก็อยากผมร่วงด้วยหรือไงน่ะ ฉันไม่อยากผมร่วงนะ ระดับการประเมินค่าพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในตอนนี้น่ะอยู่ที่เท่าไหร่มันก็นานมาแล้วใช่ไหมล่ะในองค์กรน่ะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
ตอนนี้ฉันเองน่ะก็ยังไม่รู้อะไรหรอก ฉันน่ะโดนประเมินให้ถูกกำจัดนะสิในตอนแรกน่ะแต่เพราะว่าฉันน่ะข้ามมาถึงระดับขั้นแก่นมหาธาตุได้ก่อนก็เลยรอดตัวไปได้เป็นครูฝึกน่ะแต่ว่าองค์กรของเราในตอนนี้น่ะเหนือยิ่งกว่านั้นระดับพลังของพวกเบื้องบนน่ะเข้าใกล้ขั้นแก่นฉันเองก็ไม่รู้อะไรเพิ่มแล้วว่ามันเรียกว่าอะไรน่ะที่อยู่เหนือยิ่งไปกว่านั้นน่ะ
ฉันเจอสิ่งนี้จากตัวนายไอ้นี่ใช่ไหมไอ้สารสกัดโลหิตอะไรนั่นที่นายว่าน่ะ
ใช่แล้วละนั่นน่ะสำหรับผู้จุติระดับล่างคนที่อยู่ในระดับขั้นผสานลงไปน่ะ
ขั้นผสานอย่างนั้นเหรอขั้นผสานลงไปถ้าอย่างนั้นพวกนายมากับฉันสักครู่สิ
อะไรนะเฮ้ยเฮ้ยนี่แกน่ะแกคิดจะทำอะไรของแกถ้าไม่รู้วิธีใช้มันแล้วก็มีหวังตายหงตายหาหมดแน่
อย่าได้ลังเลนะตามเข้าไปซะ แบบนี้มันจะดีจริงๆอย่างนั้นเหรอยานั่นน่ะมันอันตรายไม่ใช่หรือไงน่ะแต่ว่าฟังจากที่เขาพูดแล้วน่ะเขาดูมั่นใจอยู่นะหวงช้างน่ะ
พี่ชายเขาเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ค่ะจูหยาพิสูจน์มาแล้วตูดระบมเลยค่ะ
ผมก็ลองมาแล้วเหมือนกันครับไว้ใจได้เลยฮิฮิ
อะ นั่นมันพวกนายน่ะไม่ควรต้องกังวลเรื่องนั้นนะโดยเฉพาะเธอน่ะจะกลัวอะไรน่ะอยู่ในระดับขั้นเปิดเผยเนี่ยยิ่งต้องพุ่งชนสิกากที่สุดเลยนะ คิดว่าอะไรน่ากลัวกว่ากันล่ะระหว่างอยู่ในขั้นเปิดเผยกับเสี่ยงบ่มเพาะพลังกับฉันน่ะ
ให้กำลังใจได้ดีนี่นาซะที่ไหนกันเล่า
Scanning เคสของเธอเนี่ยเหมือนหัวงอนส้มเลยเส้นลมปราณมีปมก่อตัวหนาแน่นที่บริเวณสะโพกหวงฉางนั่นมันคุกคามทางเพศนะนายเหมือนพวกโรคจิตเลยอะ
พี่เจจ้องใหญ่เลย
พวกนายเอาไปซะยายหมอเธอดื่มก่อน มาอย่าดมแบบนั้นสิไม่ได้นะรีบๆดื่มเข้าไปเร็วเข้าเดี๋ยวก็อ้วกออกมาหรอกเอาแต่ดมกลิ่นนะกินเข้าไป เป็นไงมั่งน่ะรู้สึกยังไงมั่ง รู้สึกว่ามันจะคาวๆแล้วก็เค็มนิดหน่อยน่ะ อะเอ๊ะ อู้ความรู้สึกนี้มันนี่น่ะเหรอความรู้สึกนี้ร่างกายของฉันมันกำลังรู้สึกร้อนรุ่มพวกนายรอรับนะโอเช รอรับอะไรนะหมายความว่ายังไงนะเฮ้ยเย่า โอ้ว้าวรับได้แล้วครับพวกนายเองก็ดื่มด้วยเร็วเข้าพลังวิญญาณของนายทั้ง4คนน่ะจะได้เพิ่มขึ้น ก็ความรู้สึกนี้อีกแล้วมันช่างรุนแรงมาก ชูหยาน้ำเดินหมดแล้วค่ะ
ร่างกายของผมเหมือนจะลอยได้เลยครับ กูจะบิน
ส่วนฉันไม่รู้อะไรแล้วเอาละฉันน่ะมองเห็นจุดอุดตันในเส้นลมปราณทั้งหมดของพวกนายแล้ว เอาละเรียงแถวเข้ามาแล้วหันตูดมาทางฉันให้หน่อยเร็วเข้าทุกคนหันตูดมาทางฉันให้หมดปล่อยพลังวิญญาณให้ไหลเวียนออกมาซะอย่าได้อั้นเอาไว้ ขมิบก้นไว้ให้แน่นแล้วลายหน้าเข้ามาเลย ย่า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  โอ้ย นี่มันรู้สึกต่างจากครั้งก่อนอย่างสิ้นเชิงฟินกว่าโอ้ย ไม่นะความรู้สึกที่กำลังหลอมรวมนี่มันจูหยาอ้ายเสียนเหลือเกินอ๋ออย่าอยู่นะพี่จาย สติเหมือนจะเลือนลางหายไปแล้วไม่นะ
สมองผมโล่งไปหมดแล้วครับ
อ้าวจางโอ้ยพอแล้วพอแล้วอย่าหยุดพี่เจย พี่เจย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะโว้ยเจ้าพวกนั้นทำอะไรกันน่ะโอ้ยอะไรกันวะน่า เอ๊ะ ไม่ได้การแล้วเราต้องเข้าไปข้างในกันเถอะต่อมขี้เสือกของพวกเรามันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ใช่แล้วฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันทำกันท่าไหนบ้างเพื่อได้เอาไปใช้ หา ของแบบนี้น่ะมันต้องขอเบิ่งดูสักครั้งในชีวิต เอาละมีตำแหน่งนึงน่ะที่ฉันยังเข้าไปไม่ถึงจำเป็นต้องใช้นิ้วกระดกเข้าไป แบบปุ๊บปุ๊บหลังจากเข้าไปแล้วน่ะ ฉันน่ะจะควานมันแล้วก็หมุนติ้ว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 จากนั้นก็กระดกขึ้นลงเป็นจังหวะ ว่ายังไงนะหน่านี้หรือว่าสิ่งนั้นก็คือ อะไรวะกูก็ไม่รู้บอกไม่ได้เดี๋ยวช่องกูบิน พวกเธอต้องอดทนเอาไว้นะเชื้อโรคที่ฉันน่ะสกัดไว้ที่นิ้วนี่น่ะหากแตะโดนแล้วก็จะฉีดพลังวิญญาณเข้าไปในตัวเอาละอึบอึบเอาไว้ทุกคนเร็วเข้า หงเฉิงเร็ว เร็วฉันไม่ไหวแล้วนะหงเฉิงแต่ตราบใดที่เราแข็งแกร่งขึ้นเราก็ยอมแลกทุกอย่าง
เฮ้ยไอ้พวกบ้านั่นมันสัมมาเลเทเมาสแวกแก๊กกันไปกี่ยกแล้ววะนั่น
โอ้ยอิจฉาอิจฉาจังเลยครับผมอยากจอยด้วย ฉันเองก็อยากเข้าร่วมด้วยนะเอ้ยไม่ใช่สิฉันอยากดูเฉยๆ เออเออเออ หยุดนะทุกคนหยุดความขี้เสือกของทุกคนเดี๋ยวนี้เพราะฉันรู้นะพวกเธอน่ะอยากเสือกกันมากอยากจะเข้าไปกันแล้วแต่ว่าไม่ได้นะเธอจะไปขัดขวางการฝึกวิชาของหวงฉางไม่ได้นะพวกเขากำลังบ่มเพาะพลังกันอยู่เพราะฉะนั้นพวกเธอน่ะห้ามดูเด็ดขาดนะออกไปซะ
เฮ้ยใส่หัวไปซะความเหงียนน่ะชนะทุกสิ่งโว้ย
ว้าย
เฮ้ยพวกเราก็อยากเห็นน่ะไม่ไหวแล้ว
กูด้วยกูด้วยกูด้วยรอกูด้วยกูเป็นศัตรูแต่กูก็อยากเห็นว่ะ
โยโยโยทุกคนหวัดดีเจอพลังแห่งการหมุนติ้วๆเข้าไปหน่อยเป็นไงเล่า
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก What is this
เชื่ออะไรนี่
นี่กูเห็นอะไร